แล้วก็จะมี หลายอย่างเลยนะคะอัญชันนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ กำลังขึ้นดีแล้วเพราะว่าฝนมันตกค่ะ ฝนมันตก นะคะแมลงภูเยอะ เหมือนทุ่งหญ้าค่ะ จะมีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นป่าวัชพืช นะคะแมลงภูเยอะ แล้วก็ อุ้ยสวยมากเลย ดอกไม้ โอ้ยจะมีนกด้วยนะ มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะ อุ้ยมีสีแดงด้วยนะคะสีแดงสีแดง อัญชันนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ เป็นลูก เวลานี่สื่อสุกแล้วนะสุกกินได้ นกก็จะมีนกเรียกร้องเรียกร้องอัญชันนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ มียาอะไรไม่รู้นะคะสวยมากเลยออกดอกนะคะ รู้สึกจะมีไล่จะมีเหลือเกิน ฝนตกค่ะช่วงนี้ฝนตก มาลาขี้นก สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอนะคะ อยู่ที่หาดใหญ่ตอนนี้นะคะมาเจอ ป่า เป็นแบบว่า นกก็จะมีนกเรียกร้องเรียกร้อง ดอกพุงพิงโยกกินได้นะคะ ให้กินได้นะคะ กระทกลกหรือว่าพุงพิงที่บ้านค่ะถ้าที่บ้านเขาอยากพุงพิงนะเอามาใต้ต้องเรียกใต้ฝั่งพุทธใต้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น นก กำลังขึ้นดีแล้วเพราะว่าฝนมันตกค่ะ ฝนมันตก กำลังขึ้นดีแล้วเพราะว่าฝนมันตกค่ะ ฝนมันตก มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะ มีสีแดงด้วยนะคะสีแดงสีแดง แล้วก็มีนก มีแมลงภูนะคะ บรรยากาศโอ้โหวันนี้แสดงว่าฝนจะตกแล้วนะคะวันนี้ ต้องอัญชันนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็มี มาลากินกค่ะ นี่มาลากินก ขึ้นงามมากเลย นะคะแมลงภูเยอะ ให้ดูตามภาพนะคะ นี่ค่ะดอกไม้ค่ะนี่ โอ้ยสวยมากเลย ดูกระสอบล็อกนะคะ ฝนตกค่ะช่วงนี้ มาลาขี้นก ที่ขึ้นทุกอย่างนะคะเราจะมี ต้น กระถินค่ะ แล้วก็ ต้น กระถินเยอะมากนะคะฝนตกแล้วก็ ขึ้นดีมากเลยเพราะว่า นก ฝนตกค่ะช่วงนี้ มาลาขี้นก แล้วก็จะมี หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็มี ต้นมะพร้าวด้วยค่ะ มีสีแดงด้วยนะคะสีเหลืองสีแดง คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ น่ารักแมลงภูเยอะ ที่ขึ้นทุกอย่างนะคะเราจะมี ต้น กระถินค่ะ แล้วก็ ต้น อัญชันนะคะ มีลายย่างเลยนะคะ ยังไม่สุกจริงนะคะอันนี้ยังไม่สุก มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะ มีสีแดงด้วยนะคะสีเหลืองสีแดง นก มาลักขี้นก นี่มาลักขี้นก ขึ้นงามมากเลย มีต้นมะพร้าวด้วยค่ะ มีสีแดงด้วยนะคะสีเหลืองสีแดง ดอกไม้ค่ะดอกไม้ มันก็ไม่ดอกอะไรนะไม่ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นกก็จะมีนกเรียกร้องเรียกร้อง